สวัสดีครับ มีของเล่นเพียบเลย เราเปิดกล่องกันก่อนดีกว่า เป็นตัวคิตตี้นะ เหมือนจะมีเพลงด้วยมั้งเนี่ย เห็นไหม เป็นลำโพง มาเปิดกันดีกว่า โอ้ เป็นตัวแบบนี้เลย มีปุ่มอยู่ข้างหลัง มา โอ้ มีเพลงด้วยนะ เหมือนว่าฐานจะอ่อนแล้วมั้ง นี่ ช้าง โหเดินเร็วมากเลย เสือ แบบงานงานทำสวยมากเลยนะ แต่ว่า แต่ว่าเปิดไม่ติด <laughs> ชิบหายแล้วไง นี่ครับ แล้วก็ กระต่าย ประมาณนี้นะครับ นี่ก็สิงโต นี่ก็เป็นไดโนเสาร์นะ หรือว่าไทรเซราทอปส์นะ เป็นพันธุ์ไทรเซราทอปส์แล้วก็มีนี่ ช้างตัวเล็ก สีชมพู อันนี้สีเขียวอ่ะ นี่ก็สุนัขนะ ครับผม วันนี้ก็บายบาย